สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้ำหวานนะคะวันนี้น้ำหวานอยากมาแชร์การสอบเป็นพลเมือง ที่อเมริกานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นส่งเอกสารระยะเวลานะคะ เทคนิคต่างๆนะคะ ที่น้ำหวานทำน้ำหวานอยากเล่าว่าน้ำหวานเป็นคนกรอกเอกสารเองหมดเลยนะคะ คือ ช่วยเหลือตัวเองน้ำหวานไม่ค่อยรู้เรื่องอัปโหลดเอกสารก็น้ำหวานก็ให้แฟนกับลูกมาช่วยดูนะคะว่าเขาอัปโหลดกันยังไง เพราะว่าน้ำหวานใช้คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าก็ทำเองหมดเลยนะคะ ก็คือแบบเอกสารต่างๆก็ พยายามหาข้อมูลนะคะว่า สิ่งที่เราจะต้องไปดูไปเว็บไซต์ไหนก่อนนะคะ น้ำหวานเข้าเว็บไซต์ USCIS นะคะ น้ำหวานจะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ วิธีการเข้าไปดูแล้วก็ไปกรอกเอกสารเราก็สร้าง Account ของเรานะคะ ใช้อีเมลเราทุกครั้งที่เรา login เขาจะส่ง password มาเพื่อยืนยันว่า ส่ง password มาทางเบอร์โทรศัพท์ เพื่อยืนยันว่าเราเป็นคน login ใน Account นั้นนะคะ ทุกครั้งเริ่มต้นจากการไทม์ไลน์นะคะน้ำหวานเรียบเรียงเนาะน้ำหวานก็อยากเล่าแบบ แชร์ให้ฟังนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงถามน้ำหวานได้นะคะ น้ำหวานก็จะยินดีที่จะตอบนะคะ ตั้งแต่ น้ำหวานมาด้วยวีซ่า IR1 นะคะ แต่งงานกับชาวอเมริกัน มากกว่า 2 ปีนะคะ ก็ได้วีซ่า 10 ปีเนาะต้องเรียกอย่างนี้ น้ำหวานอยู่มาปี 2018 นะคะ ปีนี้ปี 2022 นะคะ ก็ระยะเวลาถือกรีนการ์ดมากกว่า 3 ปีนะคะ 3 ปีกว่า น้ำหวานให้พร้อมก็เลยสมัคร ค่าธรรมเนียมที่น้ำหวานจ่ายไปนะคะ 735 รวมค่าพิมพ์ลายนิ้วมือเนาะ น้ำหวานส่งเอกสารไปวันที่ 30 เมษายนนะคะ 2022 พอเดือนพฤษภานะคะ วันที่ 6 เขาก็มีจดหมาย จดหมายจะได้เป็นอีเมลและ อิเล็กทรอนิกส์และเมลนะคะส่งมาถึงบ้านขออภัยนะคะบางทีน้ำหวานมีปัญหาเรื่องเวลาพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยบางทีแยกแยะยากก็น้ำหวานเป็นคนพูดภาษาอีสาน ก็เลยเหมือนเราพูดหลายภาษามากก็เลยบางครั้งช้านิดหน่อยต้องขออภัยนะคะ พอวันที่ 6 พฤษภานะคะ น้ำหวานก็ได้จดหมายนัดให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ เราก็เอาจดหมายนั้นนะคะไปด้วยวันพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ วันพิมพ์ลายนิ้วมือมันจะมีข้อมูลอัตลักษณ์ของเรานะคะ สีผมเราสีอะไรสีตา น้ำหนักส่วนสูง เรากรอกไปก่อนเลยนะคะกรอกไปได้เลยที่เขาให้มา เราก็จะได้เรียบร้อยเนาะเสร็จเร็วนะคะถ้าไปเราก็เป็นการ คั่นเวลาต้องไปนั่งกรอกไปอะไรเรา ทำให้เสร็จจากบ้านเราไปเลยนะคะ พอหลังจากที่เราพิมพ์ลายนิ้วมือของน้ำหวานตรวจไปวันที่ 6 มิถุนายนนะคะน้ำหวานก็ได้วันนัดสัมภาษณ์เลย วันนัดสัมภาษณ์น้ำหวานได้ วันที่ 19 เดือนกรกฎาคมใบนัดสัมภาษณ์ก็จะเหมือนกับใบ นัดตรวจ อัตลักษณ์นะคะ นัดพิมพ์ลายนิ้วมือ ก็จะได้ทั้งอีเมล แล้วก็ได้ทั้งจดหมายเหมือนกันนะคะ เราก็ถือจดหมายนะคะ ถ้าจดหมายเราหายเราก็ปริ้นจดหมายจากอีเมลนั้นออกไปได้นะคะ ก็ไปตามนัดเนาะ ตามเวลาที่นัด น้ำหวานบอกเทคนิคนะคะ น้ำหวานไปล่วงหน้าก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เราผิดพลาดนะคะ น้ำหวานไป2คนกับลูกด้วยนะคะ ก็เราต้องไปหาที่จอดรถเนาะ น้ำหวานอยู่วอชิงตันนะคะ แต่ละรัฐก็จะต่างกันเนาะ น้ำหวานก็อยากเล่ารัฐวอชิงตันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็โอเคนะคะ ใจดี ตอนที่น้ำหวานไปสอบก็ใส่หน้ากากนะคะ น้ำหวานฟังภาษาอังกฤษก็ยากนิดนึง เพราะน้ำหวานมา3ปีนะคะ ก็เป็นแม่บ้านไม่ค่อยได้คุยอะไรกับใครเนาะ ก็ต้องฝึกฟังนะคะ น้ำหวานใช้เทคนิคฝึกฟังให้เยอะๆ เอาเวลาการสอบแล้วน้ำหวานสอบเสร็จก็สาบานตนเลยภายในวันเดียวนะคะ เสร็จ1ชั่วโมงได้นะคะ ระยะเวลาที่น้ำหวานส่งไป2เดือนกับอีก18วันนะคะ ถ้าใครกลัวเตรียมตัวไม่ทันน้ำหวานขอให้แนะนำ ฟังก่อนเลยนะคะ ต้องรีบฟังก่อนที่เราจะ สมัครนะคะ ไม่งั้นเหมือนน้ำหวานโชคดีน้ำหวานเตรียมตัวก่อนนานแล้วนะคะ คือพยายามรู้ว่าตัวเองไม่เก่งเนาะ น้ำหวานถึงมาอยากมาแชร์นะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนน้ำหวาน เฮ้ยเราช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะสอบได้ไหม น้ำหวานก็ใช้วิธี ความพยายามนะคะ มันก็สำเร็จมาได้ ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟังเนาะ เอกสารต่างๆ น้ำหวานเป็นคนกรอกเองนะคะ ฉะนั้นน้ำหวานก็จะจำได้หมดว่าน้ำหวานกรอกอะไร น้ำหวานจะเล่าคร่าวๆนะคะ เริ่มจากเขากรอก เลข number green card เรานะคะ กรอกรหัส green card ชื่อเรานะคะ ชื่อเก่าเราที่เคยใช้นะคะ แล้วก็เลขที่โซเชียลนะคะ ประเทศที่เรามาจากนะคะ ประเทศที่เราเกิด แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เราอยู่อเมริกากี่ปีแล้วเราทำไมเราถึงมีสิทธิ์สอบนะคะเราก็กรอกไปว่าทำไมเรามีสิทธิ์สอบเราแต่งงานกับ หนุ่ม อเมริกันอะไรก็กรอกไปตามข้อมูลที่เราที่อยู่นะคะเบอร์โทร อีเมลนะคะสำคัญหมดนะคะอย่ากรอกผิดไม่งั้นมันจะมาไม่ถึงเรานะคะ ทุกอย่างเราต้องกรอกให้ถูกต้องเนาะน้องหวานก็ ค่อยๆดูเช็คแล้วเช็คอีกนะคะว่าบางครั้งเราไม่เก่งน้องหวานไม่เก่งเนี่ย พวกโน้ตบุ๊กพวกพิมพ์เนาะมันก็ช้านะคะมันก็ต้อง พยายามให้มันถูกต้องนะคะเอกสารพวกนี้ แล้วก็ที่อยู่ภายใน5ปีนะคะน้องหวานก็กรอกไปเราอยู่ตรงไหนมั่ง กรอกมันมีช่องให้กรอกแล้วก็กรอกไปให้ครบนะคะ แล้วก็ อัตลักษณ์ของเรานะคะเราเป็น Asian นะคะ ส่วนสูงน้ำหวานใส่เป็น feet นะคะ ส่วนสูงเราน้ำหนักใส่เป็นพาวนะคะ สีผมสีตา แล้วก็ ที่เราทำงานนะคะ ที่ทำงานน้ำหวานเป็น self employee <laughs> น้ำหวาน ทำ YouTube เนี่ยค่ะน้ำหวานก็กรอกไปเพราะว่าเราต้องรายงานภาษีด้วยนะคะ น้ำหวานก็กรอกไปน้ำหวาน กรอกไปที่ไหน ในเวลา 5 ปีเราทำที่ไหนบ้าง ถ้าเราไม่เคยทำเราก็ใส่ปีนี้ปีนี้อะไรให้ครบนะคะน้ำหวานก็แจกแจงแยกแยะ เพราะว่ามานี่ก่อนหน้านี้น้ำหวานไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยน้ำหวานก็กรอกให้ครบ ทุกช่องที่ให้แยกแยะเป็นปีนะคะ เดี๋ยวถ้าเห็นเอกสารแล้วก็จะเข้าใจนะคะ น้ำหวานให้ดูไม่ได้นะคะเพราะมันมีข้อมูลของน้ำหวานน้ำหวานถึงบอกว่าน้ำหวานปริ้นออกมาด้วยนะคะปริ้นใบ N400 เนี่ยค่ะออกมาด้วย เพื่อมา รีวิวนะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งว่าเรากรอกอะไรไป จำค่ะว่าเรากรอกอะไรไปนะคะน้ำหวานใช้เทคนิคนี้นะคะ วันที่เราออกไปจากประเทศกี่วัน กี่ทริปนะคะ กี่ครั้งค่ะ แล้วก็วันเดือนปีที่เราเข้ามาเราไปไหน ค่ะ บางคนอาจจะไปหลายที่ก็จะจำยากนิดนึง แต่สำหรับน้ำหวานน้ำหวานไปมา3ปีน้ำหวานออกไปเมืองไทยแค่ครั้งเดียวน้ำหวานก็ง่ายนิดนึงสถานะทางการสมรสนะคะ สมรสมาแล้วกี่ครั้ง น้ำหวานก็กรอกไปนะคะ ชื่อคู่สมรสนะคะ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดของคู่สมรสนะคะ เราเคยแต่งงานแต่เราก็ลงอะไรที่เราเคยแต่งงาน ถ้าเราไม่เคยก็ไม่ต้องลงนะคะ ถ้าคู่สมรสเคยแต่งงานก็ต้องลง สถานะทางการสมรสเขาหย่าหรือเขาตายเป็นม่ายอะไรก็กรอกไปนะคะ แล้วก็ที่อยู่คู่สมรสนะคะ อาชีพของคู่สมรสบริษัทที่ทำงานนะคะ ไม่ใช่อาชีพน้องหวานพูดผิดขออภัยค่ะ ถ้าเกิดที่อเมริกันก็เขียนได้สัญชาติโดยเกิดที่นี่นะคะ เขาเรียกโดยเกิดนะโดยกำเนิดเนาะ ชื่อ น้ำหวานบอกไปแล้วชื่ออดีตคู่สมรสนะคะ วันแต่งงานวันหย่า เราต้องกรอกไปหมดนะคะ สถานะแฟนเราแต่งงานกี่ครั้ง แล้วก็ชื่อบุตรนะคะน้ำหวานมีบุตรชายหนึ่งคน คำถามนี้ตอนสัมภาษณ์เดี๋ยวเขาก็ถามนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะเล่าให้ฟังว่าเขาสัมภาษณ์อะไรน้ำหวานบ้างนะคะ เขาก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับเอกสารที่เรากรอกไว้นี่แหละค่ะ นี่นะคะ ก็ เนาะเรามาถึง part 12เลยนะน้อง Part 12เขาก็จะถามเกี่ยวกับ เราเคยโหวตไหม เราเคยทำผิดกฎหมายไหม เราเคยเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเข้าร่วมกลุ่มก่อการร้าย หรือเข้าร่วมกลุ่มนาซีมีหลายกลุ่มมากนะคะ น้ำหวานอ่านทุกข้อแล้วก็แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้ำหวานจะ เอาตัวอย่างมาวิดีโอมาให้ดูว่าน้ำหวานทำยังไงนะคะ ฝึกจำค่ะว่าเรากรอกอะไรไปมั่งเพราะว่าคำถามมันก็เยอะเนาะ คำถามมันหมดทั้งหมด 44 ข้อนะคะ ที่น้ำหวานตอบ no เนาะ เพราะว่าน้ำหวานไม่เคยทำผิดกฎหมายหรือทำผิดข้อใด ๆ เลยนะคะ น้ำหวานก็กรอก no ไปซะส่วนมาก ไม่เคยขายยาเสพติด ไม่เคยทำผิดใด ๆ นะคะ ไม่เคยเป็น คนดื่มแอลกอฮอล์เกิน กว่า <laughs> คนก็เรียกอะไร คนติดแอลกอฮอล์นะคนติดเหล้าไม่เคยเป็นเราก็กรอกไปอะไรเงี้ย คุณขายยาเสพติดไหมไม่เราก็กรอกไปให้หมดนะ คำถามที่ข้อที่ 45 เขาก็จะเริ่มถามว่าคุณจะ สนับสนุนรัฐธรรมนูญ ที่อเมริกาไหม เราก็ตอบ yes เริ่มจากข้อนี้ไปนะคะ ข้อที่ 45 ไป เราก็ตอบ yes แล้วที่จำเป็นที่สุดที่น้ำหวานบอกว่าทำไมเราต้องอ่านนะคะ เพราะเรากรอกไปในนี้ว่า I can read and understand English นะคะ เรากรอกไปแล้วว่าเราเข้าใจ น้ำหวานมีเพื่อนคนไทยที่เขาไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษคือกลัวว่าจะ สื่อสารผิดหรือฟังผิดนะคะ เขาก็ให้คนไปช่วยแปลได้นะคะ คือเขาอนุญาตนะคะ เราก็กรอกไปว่าเราไม่เข้าใจเราต้องการคนแปล คนแปลเราชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถนำเขาไปได้ แต่น้ำหวานเชื่อลึกๆนะคะ ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถน้ำหวานเลยพยายามเองหมดเลยนะคะ คือทำเองหมด น้ำหวานถึงบอกน้ำหวานไม่ค่อยรู้เรื่องการอัปโหลดเอกสารก็ให้ลูกสอนนะคะ พอทำครั้งแรกเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็ทำเป็นนะคะ เราก็ได้ทำ <laughs> เดี๋ยวเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในใบนี้เราก็ให้เราเซ็นข้างหลังพอเรากรอกเสร็จนะคะ ไอ้ตรงนี้นะเราก็มี part ตรง part 18เราก็มาฝึกอ่าน oath นะคะ of allegiance ฝึกอ่านว่าเขาสาบานตนกันว่ายังไงน้ำหวานฝึกไปเลยนะคะเพราะของน้ำหวานสอบเสร็จภายในวันเดียวน้ำหวานได้ยินคร่าวๆมาว่าระหว่างที่มีโควิดเขาทำอย่างนั้นกันหลายรัฐน้ำหวานก็เลยเตรียมพร้อมอ่านไปหมดเลยนะคะ ก็จริง ๆด้วย น้ำหวานได้สอบสัมภาษณ์และสาบานตนวันเดียวเสร็จนะคะ เทคนิคต่างๆนะคะน้ำหวานก็เนาะ จากเล่าว่าคำถาม yes no part 12 ที่น้ำหวานเล่า เราพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดตอบแค่ yes หรือ no ก็พอนะคะ ไม่ต้องตอบ no yes แค่นั้นค่ะ ไม่ต้อง yes I do yes แค่นั้นค่ะ คือสั้นๆเข้าใจง่ายนะคะ เพราะเราพูดไม่ชัดเนาะถ้าคุณพูดชัดแล้วก็โอเคนะคะน้ำหวานแค่บอกเทคนิคเนาะ คำถามที่เขาถามน้ำหวานนะคะ น้ำหวานได้ American History ซะส่วนมากนะคะคำถามแรกเลยที่น้ำหวานได้ เขาถามไป หกคำถามแล้วก็หยุดนะคะ เขาจะถาม10ข้อ ถ้าเราตอบ ผิดมั่งเขาก็ถามเราต่อ แต่ถ้าเราตอบถูก6ข้อเลย เขาก็จะหยุดถามทันทีนะคะ น้ำหวานได้6ข้อน้ำหวานตอบผ่านหมด คำถามที่หวานได้นะคะน้ำหวานจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ What is one reason colonists came to America? น้ำหวานเลือกตอบข้อเดียวที่ถูกต้องนะคะ น้ำหวานเลือก freedom ตอบแค่คำถาม ตอบแค่คำตอบเดียวนะคะ แล้วก็ Who lived in America before the European arrived? American Indians นะคะ แล้วก็นะคะ นี่นะคะนะ There were 13 original states. Name three. น้ำหวานตอบ New York, New Jersey, Delaware. Name the U.S. war between the North and the South. The Civil War. ค่ะแล้วก็อีกอันนึง Who did the United States fight in World War II? Japan, Germany, and Italy. What major event happened on September 11, 2001 in the United States? น้ำหวานตอบ Terrorist attack the United States ค่ะก็น้ำหวานก็พยายาม ฟังนะคะ แล้วก็มาอ่านทบทวนเนาะเวลาเราว่างเราก็อ่านทบทวนนะคะ แต่ที่เขาถามนะคะ ตอนสัมภาษณ์เนาะ โอ้ อีกอย่างหนึ่ง สอบอ่านน้ำหวานได้ง่ายมาก <laughs> เกือบลืมเล่าสอบอ่านนะคะ น้ำหวานได้อ่านคำว่า who can vote คือ คำอ่านของเราคำตอบที่เป็นเขียนก็น้ำหวานก็จะเขียนว่า citizens can vote เขาจะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นคน พูดแล้วเราก็เขียนตามที่เจ้าหน้าที่พูดออกมานะคะ เขาใส่แมสเนาะตอนน้ำหวานไปสอบก็จะ ยากสำหรับน้ำหวาน แต่ว่าน้ำหวานก็ตั้งใจฟังนะคะเขาพูดว่าอะไรเขาก็พยายามช่วยเรานะคะเขาพูดชัดมาก ค่ะคำถามที่เขาเริ่มสัมภาษณ์น้ำหวานนะคะชื่ออะไร วันเดือนปีเกิดอะไร เคยแต่งงานกี่ครั้ง สามีน้ำหวานเคยแต่งงานกี่ครั้ง มีบุตรกี่คน ค่ะ แล้วก็ มาอเมริกาปีไหนได้กรีนการ์ดปีไหนนะคะ เคยออกนอกประเทศกี่ครั้ง นะคะน้ำหวานออกครั้งหนึ่งน้ำหวานตอบครั้งหนึ่งนะคะ แล้วสามีชื่ออะไรนะคะน้ำหวานก็ตอบไปเนาะ แล้วก็ ที่อยู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วคำถามที่เขาเริ่มถามน้ำหวานนะคะ เขาถามน้ำหวานว่า do you pay tax every year first เลยนะคะ เขาไม่ได้ถามว่า เพราะปกติแล้วในคำที่เรากรอกไปเขาจะถามนี่นะคะ มันจะเป็น have you ever not filed a federal, state or local tax return since you become a lawful permanent resident? แต่เขาถามน้ำหวานว่า do you pay tax every year? เขาถามอย่างนี้นะ <laughs> คือฟังดีๆนะคะน้ำหวานบอกว่า ต้องฟังดีๆน้ำหวานยิ่งแบบน้ำหวานบอกว่าน้ำหวานก็ยากอีกแล้วเนาะเห็นไหมกว่าน้ำหวานจะอ่านได้อะไรได้คือ มันก็แบบเอออ่านอ่านอ่านก็แบบจะอ่านผิดไหมก็ต้องคอยระวัง เราต้องตั้งใจฟังนะคะ ว่าเขาถามว่าอะไรเขามีวิธีการถามเราว่าเราเข้าใจไหมวันบอกน้ำหวานพูดไม่ชัดน้ำหวานก็ต้องระวังให้มากที่สุดนะคะ เขาก็ถามน้ำหวานไป part 12น้องเขาถามน้ำหวานจนครบ 44 ข้อเลยนะคะ เราก็ตอบน้ำหวานก็ตอบ no no ไป 44 ข้อพอมาถึงคำถามว่าคุณจะ support ไอ้นี่ไหมน้ำหวานก็บอก yes นะคะคุณจะ support constitution ไหมน้ำหวานก็โอเค yes yes ก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะคะ เขาก็ให้เราเซ็นเอกสารตรงแท็บเล็ตนะคะ เสร็จแล้วก็ เขาก็บอกเราว่าเดี๋ยวออกไปรอข้างนอกสักครู่หนึ่งนะ คุณจะได้สาบานตนเสร็จเลยน้ำหวานก็ดีใจมากบอก Oh my god ดีใจมากเบอร์ I'm very happy, thank you so much น้ำหวานก็บอกพอเสร็จนะคะเขาก็จะให้ธงชาติเรามา ให้ใบ ประกาศเรามานะคะ ว่าเราเป็นพลเมือง แล้วก็ใบนี้นะคะ ใบสาบานตนเนาะแล้วน้ำหวานก็อ่านตามนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะเป็นคนพูด แล้วน้ำหวานก็อ่านตาม น้ำหวานก็พูดตามนะต้องใช้คำว่าพูดตาม น้ำหวานจำยังไม่ได้ขึ้นใจนะคะ น้ำหวานเลยใช้แอบมองไปด้วย แล้วก็อันนี้น้ำหวานก็เอามาอ่านที่บ้านนะคะ เราเป็นพลเมืองเขาแล้วเราควรรู้จัก เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาก็คือจงรักภักดีต่อธงชาติเนาะอือฮึต่อขันต่อประเทศน้ำหวานก็มาอ่านว่าเราจะพูดว่ายังไงมั่งถ้าเราไปเฉลิมฉลองกับเขาเนาะเราเป็นพลเมืองบ้านเขาแล้ว นะคะน้ำหวานก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ที่เล่าทั้งหมดก็คือ อยากแชร์อยากเป็นกำลังใจให้นะคะน้ำหวานถึงบอกว่าโอ้โทษทีผม เอาน้ำหวานไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็มาเรียนเอาที่นี่เนาะมาพยายามยิ่งเรามาอายุเยอะแล้วเหนื่อยกว่าเขาหน่อย ก็สู้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสอบผ่านนะคะ ยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เก่งเหมือนเรา แต่เราก็ทำได้นะคะ เห็นไหมหนึ่งน้ำหวานอ่านไหมบางคนอาจจะแอบยิ้มตาม สู้ตายนะคะทุกคน บ๊ายบาย เพื่อสิ่งที่เราต้องการค่ะ เพื่อตัวเราเอง เพื่ออนาคต บ๊ายบายค่ะ